เคยได้ยินมาอย่างนี้
ครับ
เวลาเข้าโรงหนังอะ
อ่าฮะ
ดูหนังในโรงอะคนพม่าสวดมนต์ก่อนดูหนังจริงปะ
มันก็มีนะลูกพี่เพราะว่าหนังมันแบบว่าเวลาดูแล้วมันต้องแบบยาวไงใช่ไหม เวลาต้องดูยาวก็คือว่าสักส่วนมากที่ผมเจอก็คือว่าจะเป็นหัวค่ำถ้าหัวค่ำก็คือว่าเขาจะสวดมนต์อะไรแบบทำภาระโดยที่แบบว่าไม่ต้องเป็นห่วงข้างหลังแล้ว
อืม อ่ะฮะ
อื
อะแบบว่าทำภารกิจเสร็จแล้ว
ม
ครับ
อะไรแบบเนี้ยเขาถึงแบบว่าจะไปอันนี้กัน
ก็คือไม่ได้สวดที่โรงหนัง
อืม
อ่า
ไม่ได้ไปยืนสวด
สวดที่บ้านจ้าสาว
สวดที่บ้านสวดที่บ้าน ไม่มีสวดที่โรงหนังหรอก
ไม่ใช่
เราจะไปเอาหิ้งพระที่ไหนที่โรงหนังอ่ะ อ่าฮะ
อ๋อสวดก่อนออกจากบ้าน
ใช
เออ
่
เออ
เวลาไหว้พระที่พม่าเขาจะชอบแบบ กำหนดวัน
ค่ะ
กำหนดเวลา
กำหนดเวลาเออ
แบบว่านั่งสมาธิหรือว่านั่งนับปนัดอะไรแบบเนี้ย
เออ
เพื่อให้มันเคร่งอะเนาะแบบว่าจะได้ตรงตรงเป๊ะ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 
นะฮะ ใช่ ใช่
เออ
ค่ะ
สิ่งที่เราไม่เห็นเวลามารับบุญจากเราเขาก็จะได้มาถูกแล้วจะได้มาตรงเวลา
อ่าค่ะ
เออ
ไม่ใช่ว่าเราวันนี้2 ทุ่มพรุ่งนี้3 ทุ่มพรุ่งนี้2 ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้9พรุ่งนี้4 ทุ่มอะไรแบบเนี้ยคนที่จะมาก็เออกูไม่ไปแล้วเอออะไรแบบเนี้ย
อืมนั่นเอง
เธอคิดว่าเป็นแบบสรรเสริญประเทศไทยใช่ไหม
<laughs> ไม่มีไม่มีไม่ไปยืนสวดตรง
ข้าวรพุทธเจ้า
หน้าโรงหนัง